สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกะลัวออนทัวร์อีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมผมจะมาต่อเติมระเบียงริมคลองของผมนะครับผม หลังจากคลิปที่แล้วเรามาทำกันไม่เสร็จ มืดสักก้อนนะครับผมได้เพียงเท่านี้นะครับผม ซึ่งสำหรับวันนี้ผมจะกลับมาต่อเติมอีกครั้งนะครับผมเพราะตรงนี้จะเป็นระเบียงครับผม แล้วก็ อนาคตข้างหน้าต่อไปผมอาจจะต่อไปเรื่อยๆข้างๆนะครับผมอาจจะมีเลี้ยงปลาตกปลาได้ด้วยนะครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมเอาไม้ไผ่ตัดทำเป็นพื้นนะครับผมแล้วก็ทำคาน ทำพื้น วันนี้ก็น่าจะ นั่งได้นะครับผม โอเคตอนนี้ได้พอดี โอเคครับผม นี่ก็ตัดไม้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เราลองเอาไป พุกก่อนนะครับผมแล้วก็ ว่าเหลือเท่าไรหรือว่า ขาดเท่าไรเดี๋ยวก็เราไปหาไม้เพิ่มนะครับผม นี่ครับก็มัดไอ้นี่ใหญ่รูดก้อนนะครับผม มัดไม่นะครับผม อย่ามันรูด เดี๋ยวปกติมันตีรูดลง เราเอาสักนิด
กัน
สัญญา อย่างเราอยู่100 วันแล้ว
ก็ว่าใหม่ก็โมโลส่งคนก็
อยู่ในกลอง
อยู่ในคลอง หลักข้ามคลองนะครับ
เราจะปูไปไหนก่อน
ในมานอกก็ได้
นี่ไปนัว นะ เฮ้ยเราต้องเสียกวางมาก ต้องเสียกวางพูด
อย่างนี้ก็พูดได้
พูดได้
โอเค มากันแล้วพี่น้องมากันแล้ว นึกว่าถ้าพูดแบบนี้ จะรับ ปุ๊บ ตอนนั้นนี่ยังยกขึ้นไปได้
เออ
นั่งบาย
บายบอล
ได้วันนี่ก็น่าแบบนี้
เออ
ตรงนี้มาได้ยาวๆนี่เราคอยเลื้อย
โอ้นี่คอพูดเท่งกว่า
ตัน
เออ แล้วจะอยู่ในไม้วะ
มาเรียบกันเลย เรียบเข้ามาเลย เพื่อนเดี๋ยวเราผ้าควัก ตับปนี้ก็ได้ไม่เป็นเยียก
นะ
ผ้าควัก
ได้
อันนี้เอียดเอียดไว้นี้
ถ้ารูปได้ถอน ต้องไปหาไหม นี่อันนี้มันมีอาคารหน้ายัง โคตรเศร้าเลยไอ้ได้จริง
ขาหน้าก็ได้ไม่ขาหน้าแน่วันนี้ว่าทำกันนะ
ๆนะเออนี่
มันต้องสองอันสองอันไหนอ่ะ
เออ
มีน้ำมัน เดี๋ยวพอเราพูดก็จะไม่ยกแล้วก็ไม่ยิก
เราถ้าไปเอาเดี๋ยววะ
อัด
นี่ครับก็เพิ่มความแข็งแรงนิดนึงครับผม เพิ่มความแข็งแรงนิดโคตรเศร้า ตะกี้มันมีเอ็นเอ็นน้อยๆ มันมีเอียงเอียงมาที่ลมครับผม แล้วก็จัดเติมเส้าความแข็งแรงขึ้นนี่ โอ้แข็งเมียครับผม ไม่น่าจะไปไหนแล้วนะ
ไม่ไปเดี๋ยว นี่อีกอัน
ไม่เอียงอะ นี่ครับ เติมความแข็งแรงนิดนึง นูคำอุ้ย นูคำไปควายนู นี่คำไปควายได้ดีวะ
ฟังจังน้องข้างใน
นี่ทำย้ายมันมานี่นะ ใช่ปะ
มันย้ายมันเข้าในต้องคำมาจากว่างมือขวา
ทำนี่นะ ฮะ
นั่นแหละไปได้
ทำนี้นะ เอายาวกว่าเดิมไม่เป็นไรเอายาวกว่าเดิม
ตัดแล้ว
ไม่เพิ่งแต่เลย
ช่วงว่าไม่ดึก
ไม่เพิ่งเต้าเหล็กแต่เดี๋ยวเต้าใหญ่
อ๋อ
ลืมไป นี่มัดแบบนี้มันจะไม่ โยเยนะครับผมเติมความแข็งแรงขึ้นแล้ว แต่ว่า มันได้หนังหลายๆคนแบบนี้ครับผม เล่นน้ำกันอย่างบายใจครับผมวันนี้ เป็นวันที่2แล้วครับผม วันนี้ก็น่าจะเสร็จ นะ
อาจ
จะเสร็จนะวันนี้
แต่ไม่เสร็จเราก็มาทำต่อเมื่อวานนะครับ
ถ้ายังไม่เสร็จก็ เดี๋ยวก็มาทำต่อแล้วเลย <laughs> แต่วันนี้เอาได้หนังนะครับผม วันนี้เอาจนได้หนังเลย KFC เลยว่า มันหนังริมคลองสบายนั่นไง ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผม เฮ้ย
เหมือนฝนมาแรงนะ
ฝนมาไหมวะ หอลม ครับ นี่ก็ ฝนเริ่มตกแล้วนะครับวันที่สองฝนตกแล้วนะครับวันนี้ก็ฝนตก นี่วันที่สองฝนตกแล้วเลยไม่ใช่เดียว อ้าวนี่มัดไว้แล้วครับ มัดเพื่อว่า ไม่ไปซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลังเพลงเมียครับนี่ครับ อ่ะ โอเค ใส่เกียร์มีใช่ไหม
นี่ อยู่นี่
มัดหนอดิ
เอายาวไว้นะรอบนี้นะ
ไม่ต้องยาวแต่ได้นะ มัดน้อย มัดน้อยไม่ต้องน้อย อ๋อไม่ได้มัดเข้าดีอยู่
ไม่เหลือเอามัดเข้าก่อนนะ
เอามัดเข้าก่อนเลยมา ก็รอบนี้ทำ มีความแข็งแรงมากครับผม ข้างหลังนี่ก็ คำทรายคำฟ้าคำหน้าคำล่างหมดเลยครับผมรอบนี้ ครับ คุณก็ มา เรื่อยกันเลยครับผม โอ้โหมีพวกเขาเลย
มันพวกเขา
อันนี้ก็ฝนตกลงมาอีกแล้วนะครับผม เราก็ยังไม่เสร็จตีตอนนี้ เดี๋ยวผมก็รีบ อย่างไรเลยครับผม เพื่อที่น้ำท่วมครับ เรียบร้อยเลยถ้าน้ำท่วม ทำเลย ฝนตกยัง
ได้ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ เดี๋ยวฝนตกเราก็จะไปลบฝนในน้ำนะครับ
เดี๋ยวฝนตกกันลบฝนในน้ำ ได้ไหม
เพื่อเราไม่ต้องเปียก
ไม่ได้เลย หายแล้ว โอเคนะครับ นี่ครับผมก็เสร็จไปแล้วนะครับผมระเบียงริมน้ำนี่ ข้างๆก็คือเราพูกไว้ครับผม กันไว้นี่ข้างๆก็พูกกันไว้ ส่วนข้างหลังครับผม ไอ้ดำทรายดำฟ้าคำไว้หมดแล้วครับผมนี่ก็ไม่อยู่เยอะเลยนะ2 คน 3 คนได้ แล้วก็ไอเนี้ยผมเอาเนี่ยดักไว้แล้วก็โค้เฉือด แล้วเดี๋ยว วันหลังผมจะมา ทำให้ดีกว่าเดิมครับทางขึ้น แล้วก็ไม่แน่อาจจะต่อข้างๆ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับผม <coughs> ก็หนังสบายอยู่ครับผม นี่อาจจะก็แคกก็แคกหน่อยๆครับเพราะว่ามัน อาจจะ มันจะไม่ เมื่อครับผมนี่ห้างมังในมังครับผมซึ่งเดี๋ยวคอยมา หาเฉียผู้ค้างใน EP ต่อไปนะครับผม EP นี้ก็เอาแค่ว่า แม่ลมแล้วก็ปูพื้นครับผมแล้วก็เดี๋ยว EP หน้าต่างขึ้น แล้วก็อาจจะมาดับพื้นนี้ไม่นะครับผม นี่ครับ นี่ก็บรรยากาศ บน ระเบียงริมน้ำลงมาดูครับผม
มองว่าคงไม่ลื่นนะ
นี่ครับผม นี่ดูข้างๆครับผมนี่ ริมน้ำแล้วก็ ตรงนี้ก็หนังตกเบ็ดได้นะครับผมต่อไปอาจจะมาทำการเลี้ยงปลาก็ได้ทำกระชังอาจจะทำกระชังข้างหลังก็ได้ครับผม แล้วก็แข็งแรงครับนี่ ผมก็ไม่พึ่งครับผม นี่ก็ยังมีคอกแคกคอกแคกหน่อยๆไม่พึ่งนะเดี๋ยวขอมาต่อเติมกันทีหลังครับผม โอ้ก็ดูบรรยากาศ ริมคลอง ตอนนี้ก็เริ่มกว่าเริ่มจะมืดมืดป้นตกครับตะกี้ อากาศก็สบายครับผม เย็นสบายน้ำเย็นดีครับผม แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะ มาทำต่อเติมตรงไหนเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูอีกทีนะครับผมก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ